สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว ก่อนอื่นกะ สาวพิมอยากขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามา กดไลค์ เข้ามาไอ ติดตามสาวพิมพ์ Subscribe ให้สาวพิมพ์นำมื้อนี้ อากาศดีดีนะคะเห็นบ่คะแดดข้างหลังสาวพิมพ์ อากาศดีดีแต่ว่า ข้างนอกก็จะเป็นยังไงตอนนี้สาวพิมพ์ยังอยู่ข้างในบ้านอยู่ <laughs> นั่งอยู่ไอ้ ข้างๆไอ้ประตูทางออกไปสวนนะคะสวนหลังบ้านนะคะเนาะ มันสิมีแดด นั่งตากแดดนะคะ แบบว่านั่งตากแดด เอาวิตามินดี <laughs> มามื้อนี้ก็ มาสบายสบายเนาะค่ะเนาะบ่มีเรื่องซีซีเรียสมื้อนี้ หรือว่าอาจจะมีตอนเย็นๆก็ได้นะคะเนาะ สาวพิมพ์นอนเขาก็ตื่นค่ะ <laughs> วันเสาร์ตามปกติ ปกติสาวพิมพ์วันเสาร์เสาร์อาทิตย์ที่สิสิตื่นช่วงประมาณ สิบโมงเช้า ส่วนเฮ็ดอีหยังแล้วก็ เที่ยงพอดีเนาะค่ะเนาะบ้านเขาเจ้าไปห้อยฮอดเอ่อห้อยห่านแล้ว สาวพิมพ์ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ค่ะ แล้วก็ เตรียมตัวสิออกไป ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ นั่งถาคุณสาอยู่ค่ะ คุณสาเบิ่งอีหยังเขาเจ้าดอกในโทรทัศน์เพิ่น แล้วก็ นายคุยเฮาก็เฮา เฮาแต่คุยกับหมู่แล้วนะสาวพิมพ์ก็มานั่งเอาวิตามินดีซะก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านั่งอยู่นี่ก็ร้อนๆเด้ เพราะว่ามันเป็นกระจกเนาะค่ะเนาะ ออกไปข้างนอกก็จักสิเป็นแนวใดดอก โดย โดยตรงถ้าบ่มีแดดนี่สาวพิมพ์สินั่งอยู่ข้างกองไฟค่ะ <laughs> นางกองไฟนะคะนางกองไฟ <laughs> โอ้ยแมว เอ็ม บ่ทันได้กินหยังกินโปรตีนก่อนออกไปละออกกำลังกายนะคะเนาะ ผู้ใดสิไปออกกำลังกายกับสาวพิมพ์มาเด้อค่ะเด้อมา <laughs> โอ้ยหนาวทั้งหนาวทั้งร้อน เป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสบายดีกันอยู่นะคะเนาะ สาวพิมพ์กะ สบายดีค่ะ สบายดีอยู่เด้อ เป็นยังไงเรื่องเล่าของเอ่อสาวพิมพ์ที่คุยให้ฟัง เป็นเป็นเรื่องเล่าที่ ซีเรียสนะคะเนาะ <laughs> แต่ว่าสิมีต่ออยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง สิมีต่ออยู่ค่ะ แล้วก็ นั่นล่ะ จั่งใดกะ สาวพิมพ์สิออกไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเอาไปออกกำลังกายนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอั่นสาวพิมพ์สิบ่ให้เข้าไปในอั่นสถานที่ออกกำลังกายเด้อค่ะเด้อเพราะว่า <laughs> เกรงใจ เกรงใจเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ มาไปกับสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ ไปค่ะไปไปออกกำลังกายถึงเวลาแดดดีดีมึงดูพี่น้องแดดดีขนาดเลย แต่ว่าเย็นได้ค่ะเด้อออกมาแล้วเย็นค่ะ เย็นอีหลี <laughs> เย็นจริงๆ เอ้ย เบิ่งนำทางเนาะค่ะเนาะ ทางออกจากหมู่บ้านสาวพิมพ์จ้า แดดอย่างสวย ไปไหนสามี
ไปจิม
<laughs> ไปออกกำลังกาย ฮะ
Yeah.
<laughs> โอ้ยแต่มันขับเร็ว <laughs> You drive too fast. ช้าๆก็ได้ ดอกไม้ร่วงเบิดแล้วนะคะเนาะ ไม้เริ่ม ร่วงโรยแต่ว่าสิมีดอกไอ้ cherry blossom เบิ่งนั่นค่ะ ดอกเมเปิล ขาวอากลาก วินหัวบ่พี่น้องวินหัวบ่พวกเจ้า <laughs> บ่อยู่อยู่บ่ไกลจากบ้านสาวพิมพ์นะคะนะสถานที่ออกกำลังกาย โอ้ย ลมแห้งพี่น้อง ดอกฟันสิงโตเลี้ยงเต็มข้างถนนงามขนาดเลย อืม ใกล้แล้วค่ะพี่น้องใกล้แล้ว บ่ไกลเลย ผู้ใดสิกินแมคโดนัลล์ พี่น้องกินบ่แมคโดนัลล์ ฮอดแล้วค่ะ สถานที่ออกกำลังกายสาวพิมพ์นะคะเด้ออุ๊ย โอ้ยจะมันจอดแฮงคุณเห็นบ่คะ จิม นั่นล่ะค่ะ จ่ายแล้วต้องใช้แม่นบ่คะ จ่ายแล้วต้องใช้มัน เดือนละเอ่อพันกว่าพู้นแหมค่ะ นี่ล่ะค่ะ ออกกำลังกายกัน นะคะ คุณสั่ง <laughs> ออกหน้าไวๆ ไม่ <laughs> Again, again, <laughs> again. มาสิบ่ให้เบิ่งดอกค่ะ แต่ว่าคือสิบ่เป็นอีหยังดอกเนาะค่ะเนาะ
Type in.
อุ้ย ใหญ่บ่คะ นั่นล่ะค่ะสาวพิมพ์ออกกำลังกายก่อนแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แล้ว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 ค่ะแล้วแล้วไปไปไป เมื่อบ้านค่ะ บ่โดนบ่โดน เสร็จเรียบร้อยค่ะ Go get beer มา
Yeah.
เนี่ย ไปซื้อเบียร์ต่อค่ะซัน ซื้อเบียร์ต่อนะคะ อู้แดดยังดีล่ะ ยังแดดอยู่เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีมิสเตอร์บราวนี่ <laughs> ทำอะไร <laughs> มิสเตอร์ <laughs> อู้แดดดีดี กลับเมื่อนั่งเบิ่ง เอ่อหลังจากซื้อซื้อเบียร์แล้วก็สิไปนั่งเบิ่งอั่น งานไอ้ฌาปนกิจ เอ่อ ฟิลิปนะคะเนาะ มาค่ะมาหลังออกหลังจากออกกำลังกายแล้วก็มาหา ซื้อเบียร์เนาะค่ะเนาะ ซื้อเบียร์ เติมพลัง มาเด้อผู้ใดสิมากินเบียร์นำสาวพิมพ์ <laughs> อย่าวิ่นหัวเด้อพวกเจ้า พวกเจ้าอย่าวิ่นหัวเด้อ ไซเดอร์สาวสาวพิมพ์ดื่มไซเดอร์ Get one this ที่รัก one of this one that is okay. Strong bowl, dark fruit and cloudy.
No, I got that.
ดื่ มช่วงมีเวลาค่ะ เข้าพรรษาแล้วสาวพิมพ์ก็สิเซาดื่มสามเดือนนะคะนะ
What do you want for the cat?
Um, food
Well, where do you get that?
over the side.
Oh, you sure?
This way. Mm. Yummy, yummy.
No, no, no sweets.
Oh my God, no sweet. Sorry. เอาของแม่ก็บ่ลืมของลูกนะคะสาวพิมมีลูกสองตัว <laughs> บ่แม่นคน <laughs> แมว อาหารแมว กินแต่แม่ก็บ่ได้นะคะเนาะ ที่นี่เลยค่ะ
Which one? This one.
Yeah. As good as look.
This is um, fish.
Huh?
Fish, this one.
Um. Okay, that beef then. Beef.
This is mixed.
Yeah. Mix one. Okay. Where's your drinks then?
Haven't got it.
Oh, you don't get them, man. Oh, no. You think, you think they like it?
Uh, I think we got some time.
Go whip, go whip. So,
Huh.
ไป That's it, yeah?
Yeah, I wonder if I should get cat one of these.
Huh?
Cats are oil.
For what? They got outside though, or they got inside?
Uh, come on then.
อืมแล้วแล้วว่าซั่น check out ค่ะ check out ฮอดบ้านแล้วค่ะฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วค่ะ เบิ่ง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 เบียร์คุณสา เบิ่งเบียร์สาวพิมพ์ <laughs> เงืดลายแต่ปานนั้นยังพากันซื้อเสยอยู่เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> อัศจรรย์นะคนมักเบียร์ค่ะ คนมักเบียร์ <laughs> เออแล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ จังไดกะ สาวพิมพ์กะก่อนจบคลิปนี้กะ สาวพิมพ์ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เขามาติดตามสาวพิมพ์ค่ะ กดไลค์ให้สาวพิมพ์ กด Subscribe ให้สาวพิมพ์นำแน่เด้อผู้ใดผ่านเข้ามาก็ได้พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ นั่นแหละค่ะ บ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อจังพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ